คนก็จะชอบถามว่าแบบ ผู้ชายในอุดมคติเป็นยังไงสเปคผู้ชายเป็นยังไงเหรอไหนเล่าซิแล้วบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบบางทีก็บอกไม่หมดบางทีก็รู้สึกว่าบอกไปแล้วเขาพูดชื่อกลับมามันไม่ใช่นึกออกปะ
อืม เออ ๆ ๆ
เราว่าเราเราอธิบายละเอียดแล้วนะทำไมมันแหมมันเหมือนตอบไม่ตรงคำถามอะ
เออ ๆ ๆ
มาเห็นพี่เกรทแล้วเรารู้สึกเฮ้ยนี่ไงพี่เกรทเนี่ยจริงๆอะถ้าจะให้อธิบายทุกอย่างเข้าใจเป๊ะเลยก็คือเกรทวรินทรเกรทวรินทร ผู้ชายในอุดมคติคือพี่เกรทวรินทรคือผิวคล้ำสูงไหล่กว้าง feel อบอุ่นคือแบบ คือดีคือดีคือเป็นความมีความเป็นผู้ใหญ่คือทุกอย่างคือแบบติ๊กถูกหลังๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่าก็อธิบายเป็นชื่อคนไปเลย
เออ
โดยเราก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ
เออ
เนี่ยจะคิดผู้ชายในอุดมคติเป็นยังไงบอกเกรทวรินทรค่ะ
แจ็คกี้พูดซะผมเขินเลยนะแจ็คกี้พูดซะผมเขินเลยนะ แจ็คกี้นี่ตั้งแต่แบบไปเซอร์ไพรส์เขาในรายการแล้วอะคือผมได้ยินมาบ้างแล้วผมก็รู้ว่าเขาเป็นคนประมาณไหนตลกประมาณไหนก็ก็เข้าใจเข้าใจใน moment เขาก็เคยนั่งถามเขาจริงๆนะแจ็คกี้อะพี่ถามจริงคือคือ พูดขนาดนี้ก็เขินนะเว้ยก็เขินนะเว้ย
แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะเอาเกรทวรินทรฉันจะเอาเกรทวรินทร
แต่ว่าเราบริสุทธิ์ใจไงไม่ได้ไม่ได้อะไรก็แบบขอบคุณเขาอะแล้วเขาพูดในรายการต่างๆแบบดีมากถึงผมอะไรเงี้ยขอบคุณนะแจ็คกี้ทำไมแจ็คกี้ถึงถึงแบบชอบพี่เหรออะไรเงี้ยก็เคยถามเขาเหมือนกันในรายการของเขา
คือเราก็แบบว่าโอ้ไม่ใจไม่ใจกล้าขนาดนั้นเพราะว่าพี่เกรทก็จะอยู่บนหิ้งของเรา
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก็หนูไม่รู้หนูคือเขาบอกว่าเขามีสเปคแบบนี้อะไรเงี้ย เขาบอกว่าโดนถามมาเยอะบอกหนูก็พูดชื่อเลยแล้วกันหนูก็พูดชื่อเลยแล้วกันอ๋อโอเคโอเค
เออถ้าสมมติแบบเป็น feel อย่างเงี้ยก็แบบก็ต้องพี่เกรทวรินทรแล้วทุกคนก็จะอ๋อผู้ชายผิวเข้มเหรอ
เออ
feel อบอุ่นเนาะเป็นแบบ
เออ
ผู้ใหญ่เหรอ
เออ
จะบอกโอ้โหมันประสบความสำเร็จมากกับการพูดชื่อไปเลย ทุกคนคือคิดออกติ๊ง
เออ
มันเขินตรงที่เขาประกาศด้วยอะไร
เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะเป็นคนใจกล้า เรารู้จักพี่เกรทมาสักพักใหญ่ๆแล้วเพราะอยู่ช่องเดียวกันใช่ไหมคะแต่ปุ๊บเราก็จะรู้
เออ
feel พี่เกรทว่าพี่เกรทเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนไม่อะไรเลยแล้วเราก็เลยเฮ้ย
อืม
ยังไม่เคยมีใครแซวพี่เกรทเลยเนี่ยเราจะแบบจะลองแซวซิอะไรก็เลยอ่ะแซวพอแซวเสร็จปุ๊บเขาก็น่ารักเขาก็ไม่ตอบไม่หือไม่เอออะไรเขาก็ยิ้มของเขาอย่างนั้นนะเราก็เลยแบบอ่ะสนุก joy แล้วทีนี้หลังจากนั้นก็คือแบบว่าแฟนของแฟนคลับก็จะมีความแบบว่าเธอแซวพี่เกรทสิจ๊ะเธอแซวพี่เกรทเลยอะไรเงี้ยเขาก็ดูมีเหมือนเราเป็นตัวแทนแฟนคลับแหละเอาดีๆ
เออ เออ เออ
ก็สนุกก็เป็นการแซวกันแต่ก็เป็นพี่น้องกันน่ารักน่ารัก
ก็ก็ตามดูผลงานน้องเขาอยู่ เมื่อวานก็เพิ่งไปรับเชิญของเขารายการอะไรไม่รู้ให้ไปเป็นเซอร์ไพรส์อีกแล้ว แล้วแจ็คกี้ถึงกับบอกผมบอกว่าพี่เกรทหนู ขอโทษนะสงสัยหนูจั่วหัวไว้หลายรายการ
เออเขาเข้ามาดูจริงก็ไปไม่ถูกเพราะตอนแรกก็คือไม่รู้ไง คือปกติเวลาพี่เกรทมาดูเนี่ยคนที่อยู่ใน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 ไลฟ์สดเขาจะเห็นว่าเออเกรทวรินทรเข้ารับชมหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาเขียนนึกออกปะว่าแบบพี่เกรทมาดูค่ะพี่เกรทมาดูค่ะก็จะแบบเราก็จะรู้ตัวเราก็จะบอกพี่เกรททำอะไรเมาจอยเออแซวอะไรอย่างนี้แต่ก็จะไม่ถึงขั้น
เออเออเออ เออเออ
feel แบบเฮ้ยหนูอยากเป็นแฟนพี่จังเลยอันนี้ก็จะแบบแรงรุนแรงนิดนึงนึกออกปะแต่อีเพลงนั้นนะมันก็คือเป็นท่อนนั้นตอนจบพอดีว่าอยากเป็นแฟนอ้าย
เออ เออ
แล
อ๋อ้
วดิฉันแค่เริ่มร้องเนี่ยคุณแฟนคลับเขาก็เขียนท่อนจบมาให้ดิฉันเลยค่ะว่าอยากเป็นแฟนไอ้เกรทนี่ก็เลยเห็นพอดีนี่ก็เลยโอเคเดี๋ยวท่อนนี้ฉันจะร้อง
เออ เออเออ
ฉันจะร้องแบบนี้อะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บอ่ะก็ร้องไปพอร้องเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้มานั่งคิดอะไรจนเราเห็นคอมเมนต์ของพี่เกรทเอง
เออ
ว่าฮ่าฮ่าฮ่าหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้
เออ
นี่ก็ว่าเป็นการก้าวล่วงเขาเกินไปเหมือนกันบางทีก็
เออ
คือผมเข้าใจอ่ะ แล้วแล้วผมไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดอะไรที่แบบว่ามันจะลำบากจิตใจอะไร คือแค่เขาชอบมันก็ขอบคุณเขาแล้วอ่ะ แล้วก็เหมือนแบบเขาก็น่ารักอ่ะ เขาก็น่ารักอ่ะ เขาพูดถึงผมดีอะไรเงี้ย
เขาเป็นคนน่ารัก เงียบฉี่ เงียบฉี่เหมือนช่วงโควิดเลยเอาดีๆช่วงโควิดคือแบบ จะไปหาที่ไหนอ่ะ
เออ
มันไม่ได้เจอใคร ใช่
เออ
ศูนย์
อืม
มีคุยบ้างแต่ว่าวิแววคนคุยที่จะขึ้นไปคือยังอะยังอะ
<laughs>
ถามว่ามีคุยไหมก็ก็มีคุยแต่มันไม่ได้เป็นการคุยเพื่อพัฒนา
เออ
โสดครับโสด ไปไหนได้ล่ะ หงุดหงิดเลยเนี่ยหงุดหงิดเลยหงุดหงิดเลยเนี่ยหงุดหงิดเลย ไม่เหงาไม่เหงา โอเคอยู่ครับ
ศูนย์
อืม
อยากเจอคนจริงใจและมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
อาจะตึงจะตึงจะตึงจะอะ
เนี่ยไม่เคยจะร้องให้จบท่อนที่ฉันร้องเลย ศูนย์